ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prashya Global
เรื่องราววันนี้เราจะไปกันที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับ ที่นั่นมีความขัดแย้งเรื่องที่ดินที่มันคุกรุ่นมานานมาก นานเป็นครึ่งศตวรรษเลยนะ แล้ววันนี้ก็ดูเหมือนว่ามันกำลังจะถึงจุดเดือดแล้วครับ เมื่อชาวบ้านประกาศว่าจะทวงคืนผืนดินของตัวเองให้ได้ เกิดอะไรขึ้นที่นั่น เราไปเจาะลึกพร้อม ๆ กันเลยครับ แล้วอะไรที่ทำให้เรื่องนี้มันมาถึงจุดแตกหักได้ ก็ต้องบอกว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นจากคำขาดฉบับหนึ่งนี่แหละครับ ที่ทำให้สถานการณ์ตรงชายแดนตอนนี้ ตึงเครียดถึงขีดสุดเลย นี่คือคำพูดของคุณวีระ สมคิดครับ ที่บอกว่า ถ้าภายในวันที่ 31 ตุลาคมนี้ยังไม่มีความคืบหน้า ชาวบ้านจะเข้าไปทวงคืนพื้นที่เอง คือเป็นการประกาศกร้าวเลยนะ เป็นการยื่นเส้นตายให้กับรัฐบาลไทย และประเด็นก็คือเส้นตายที่ว่าน่ะก็คือวันนี้แหละครับ เอ๊ะ แล้วเรื่องที่ดินที่ดูเหมือนเป็นเรื่องในท้องถิ่นเนี่ย มันบานปลายจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไง คำตอบของคำถามนี้เราต้องย้อนเวลากลับไปดูบาดแผลที่มันฝังรากลึกมา โอ้โห นานกว่า 50 ปีเลยทีเดียวครับ ใช่ครับ บาดแผลที่ว่านี้มันมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแล้วก็ซับซ้อนมากจริง ๆ ซึ่งจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยต้องย้อนไปหลายทศวรรษก่อนเลย คือเรื่องมันเริ่มตั้งแต่ปี 2518 เลยนะ ตอนนั้นมีสงครามในกัมพูชาใช่ไหมครับ ก็เลยมีผู้อพยพหนีข้ามมาฝั่งไทย แล้วก็มีการตั้งศูนย์อพยพขึ้นในพื้นที่ พอผ่านไป 10 ปีในปี 2528 ศูนย์ก็ปิดตัวลงอย่างเป็นทางการ แต่ว่าก็ยังมีชาวกัมพูชาบางส่วนที่ยังอาศัยอยู่ตรงนั้น แล้วเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆครับหลายสิบปีเลย ปัญหานี้ก็ไม่เคยถูกแก้สักที จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้แหละ ที่มันถึงจุดที่ชาวบ้านบอกว่า ไม่ไหวแล้วต้องยื่นคำขาดครั้งสุดท้าย ประวัติศาสตร์ที่มันยาวนานขนาดนี้แหละครับ ที่มันนำมาสู่การเผชิญหน้ากันในวันนี้ เป็นการเผชิญหน้าระหว่างสองฝ่ายเลยนะ คือฝั่งประชาชน คนที่มีเอกสารสิทธิ์อยู่ในมือ กับอีกฝั่งก็คือรัฐที่ต้องยึดตามกระบวนการทางทูต แล้วต้องบอกว่าฝั่งชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ได้มาพูดลอยๆนะครับ ในมือของพวกเขามีหลักฐานสำคัญเลยก็คือเอกสารสิทธิ์ที่ดิน อย่างนส.3และสค.1ซึ่งที่น่าสนใจคือ มันเป็นเอกสารที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐไทยเราเองนี่แหละ เพื่อยืนยันสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินผืนนั้นๆ แล้วในเอกสารสิทธิ์พวกนั้นนะครับ มันมีตัวเลขตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆปรากฏอยู่ นั่นก็คือเลข 46 ใช่ครับ เอกสารหลายฉบับเลยระบุชัดเจนมาก ว่าแนวเขตที่ดินของพวกเขาเนี่ยมันไปสุดที่หลักเขตแดนหมายเลข 46 ซึ่งมันเป็นหมุดหมายที่ปักอยู่ตรงนั้นจริง ๆ ชัดเจนบนเส้นพรมแดนเลย แล้วสำหรับชาวบ้านอย่างคุณยายนารีจันทรสอนวัย 77 ปีเนี่ย เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องการเมืองระดับชาติอะไรเลยนะครับ มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ เป็นความหวังสุดท้าย เป็นการต่อสู้เพื่อมรดกของครอบครัว เพื่อให้ลูกหลานได้กลับไปทำกินบนที่ดินของตัวเอง พอมาดูตรงนี้ก็จะเห็นภาพชัดเลยว่า แนวทางของทั้งสองฝ่ายมันต่างกันสุดขั้วจริง ๆ ฝั่งชาวบ้านที่เขารอมา 50 ปีแล้วนะเขาก็มองว่านี่มันคือสิทธิ์ของเขาต้องได้คืนเดี๋ยวนี้ ในขณะที่ฝั่งรัฐบาลเองก็ต้องมองในภาพใหญ่ ต้องคิดให้รอบคอบ เพราะว่าทุกการขยับตัวเนี่ยมันส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็เรื่องความมั่นคงของชาติด้วย และพอความอดทนของชาวบ้านมันมาถึงขีดสุด มันก็เลยระเบิดออกมา กลายเป็นการเผชิญหน้าที่ตึงเครียดอย่างที่เราเห็นกันอยู่วันนี้นี่แหละครับ แล้วคนที่มาเป็นแกนนำในการเคลื่อนไหวครั้งนี้ ก็คือคุณวีระ สมคิดวี ซึ่งเป็นนักกิจกรรมที่หลายคนรู้จักดี เขาต่อสู้ในประเด็นแบบนี้มานาน และที่สำคัญคือ เขามีประวัติส่วนตัวที่เจ็บปวดกับที่ดินผืนนี้โดยตรงเลย เพราะเคยถูกจับในพื้นที่นี้มาก่อน ทีนี้มาดูฝั่งรัฐบาลบ้าง พอเจอยื่นคำขาดมาแบบนี้ ก็ตอบโต้ด้วยมาตรการที่เรียกว่าจากเบาไปหาหนักครับ คือค่อยๆ ไล่สเต็ปไป เริ่มจากการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่ก่อน จากนั้นก็ออกประกาศเตือนเป็น 3 ภาษาเลยนะ ให้คนที่อยู่ในพื้นที่ออกไป แล้วก็เริ่มปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิด เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของพื้นที่ ทั้งหมดนี้ก็คือพยายามจะหลีกเลี่ยงการปะทะกันตรงๆ นั่นแหละครับ แล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวเลขที่สำคัญมาก ประมาณ 200 นี่คือจำนวนครัวเรือนชาวกัมพูชาที่คาดว่าอาศัยอยู่ในพื้นที่พิพาทตอนนี้ ซึ่งตัวเลขนี้แหละ ที่มันทำให้การจะหาทางออก ไม่ว่าจะทางไหนก็ตาม มันซับซ้อนขึ้นไปอีกหลายเท่าเลย เรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามา มันก็นำเรากลับมาสู่สถานการณ์ในปัจจุบัน วันนี้ วันที่ 31 ตุลาคม วันดีเดย์ วันเส้นตาย คำถามที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปล่ะ พอถึงวันเส้นตายแบบนี้ ภาพที่อาจจะเกิดขึ้นได้ มันก็มีอยู่สัก 3 ทางหลักๆ นะครับ ทางแรกเลย ทางที่ดีที่สุดก็คือการเจรจาทางการทูตสำเร็จ ทุกอย่างจบลงด้วยดี ทางที่ 2 อาจจะเกิดการเผชิญหน้ากันตรงๆ ถ้าชาวบ้านตัดสินใจว่าจะเข้าไปในพื้นที่เอง และทางที่ 3 ก็คือทุกอย่างยังเหมือนเดิม เส้นตายผ่านไปแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งก็จะยิ่งสร้างความผิดหวังแล้วปัญหาก็คาราคาซังต่อไป ไม่ว่าจะออกทางไหนนะครับ บอกได้เลยว่ามันส่งผลกระทบใหญ่หลวงกับทุกฝ่ายแน่นอน สุดท้ายแล้วข้อพิพาทที่บ้านหนองจานเนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่เรื่องเส้นแบ่งเขตบนแผนที่นะครับ มันสะท้อนแล้วก็บีบให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามใหญ่ ๆ เกี่ยวกับเรื่องความยุติธรรม เรื่องอธิปไตย แล้วก็ต้นทุนที่มนุษย์ต้องจ่ายจากความขัดแย้งที่ถูกทิ้งไว้ ไม่ได้รับการแก้ไขมานานเกินไปจริง ๆ ครับ